ถั่วเขียว พัน Kuml.8 เจ็ดสิบวัน หนักพอได้พันนี้ เจ็ดสิบวันแล้วยังเขียวปัดอยู่เลย เมื่อเช้ามืดฝนกระหน่ำ ต่อยอดได้อีก กระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยทีเดียว ชูช่อ ชันสไหว ดอกพลึบ ฝักยังกระหนวดกุ้ง มีทั้งฝักทั้งดอก สี่ชั้นเลยมั้งเนี่ย ฝนกระหน่ำลงมาเมื่อคืนนี้ น่าจะต่อยอดได้อีกสองสามชั้น อีกยี่สิบวันน่าจะได้เกี่ยว เจ็ดสิบวันแล้ว หนักเอาเรื่องเหมือนกันพันนี้ ต่อยอดไปเรื่อยเลย ห้ามปดเลย